สวัสดีครับ พบกันเช้าวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราก็จะรายงานสภาพอากาศแล้วก็ฟ้าฝนที่บึงกาฬอีกเช่นเคยนะครับ เช้าวันนี้อากาศสดใสตั้งแต่เช้าเลยครับมีแสงแดดมาท้องฟ้าก็โปร่งนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็เบาใจได้ครับที่บึงกาฬว่า ฝนช่วงนี้จะแผ่วลงน้อยลง และเช้านี้เราก็จะพาท่านมาชมบรรยากาศ <coughs> ช่วงเช้าๆนะครับที่ได้รับแสงแดดมาเป็นวันที่สาม แล้วก็เช้านี้มีลมเอื่อยเอื่อยลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ รากทุเรียนนั้นหมวกรากเปิด <coughs> ปากใบทุเรียนก็เปิด เมื่อปากใบเปิดแล้วการลำเลียงของธาตุอาหารจากดินนะครับขึ้นสู่ต้นขึ้นสู่ก้านกิ่งแล้วก็ใบนั้นก็จะเป็นไปอย่างสมดุลนะครับ เราจะพาท่านมาชมความสดใสของช่วงเช้า หลังจากที่ได้สภาพสถานการณ์ดังที่กล่าวมานั้นมันมีความแตกต่างกันมากมายทีเดียวครับว่านี่ครับใบก็จะดูเปล่งปลั่งนะครับเขาดูดน้ำดูดอาหารขึ้นมาแล้วดังนั้นถ้าหากว่าเรา พ่นปัจจัยพ่นน้ำหมักให้ปุ๋ยหมักให้อะไรทางดินนี่รับรองว่าเขานำ ขึ้นไปใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ <coughs> เราก็จะพาท่านมาเดินชมสภาพรวมๆนะครับต้นเหล่านี้ผ่านการแต่งกิ่งมาแล้ว สองสาม วันนะครับ เมื่อการแต่งกิ่งได้ถูกจังหวะถูกโอกาสแล้วก็ ถูกลักษณะแล้วการเติบโตต่อไปนี้หกเดือนข้างหน้านี่จะเห็นความแตกต่างขึ้นอย่างทันตานะครับ ว่าเราได้ทำตามขั้นตอนวิธีการนะครับนี่ก็แต่งกิ่งไปเมื่อหัวค่ำวานนี่ครับ ต้นนี้อายุสามปีนะครับหมอนทอง นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดูอีกต้นอื่นๆที่เราทำการแต่งกิ่งมาได้ <coughs> สามวันสี่วันแล้ว ดูลักษณะของโครงสร้างต้นก็เหมือนกับว่าใบมันจะโล่งมันจะโปร่งก่อนอ่าโปร่งกว่าตอนที่เราอ่ายังไม่แต่งกิ่งนะครับ เพราะพวกนี้ใบแก่ใบแข็งแรงแล้วเข้าใจว่าช่วงนี้น่าจะเริ่มที่จะ <coughs> ออกใบ ใบสองแล้วครับสำหรับต้นทุเรียนเหล่านี้นะครับ คิดว่าเริ่มที่จะนับเอาใบที่สองแล้วถ้าหากว่าแตกยอดออกมานับเป็นใบสองทันทีนะครับ อายุก็หกปีนะครับทุเรียนหมอนทองเหล่านี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้เมื่อก่อนนั้นดูทึบเลยนะครับพอเราแต่งกิ่งแล้วก็จะดูโล่ง การโล่งๆอย่างนี้ท่านไม่ต้องตกใจนะครับดูโล่งๆห่างๆแบบนี้ท่านไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้านี่หนาตึ๊บเท่าเดิมครับ ข้อสำคัญเราจะต้องบำรุงทางดิน ด้วยน้ำหมักด้วยปัจจัยปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ครับใส่ให้พร้อมเลยครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่เขาพร้อมที่จะกิน พร้อมที่จะนำไปไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการที่เราแต่งกิ่ง นี่ครับ แดดดีลมดีอย่างนี้นี่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับมีหน้าที่ในการบำรุงเลยครับจัดเต็มไปเลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นที่อื่นฝนตกก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งครับแต่ที่บึงกาฬนี่ถือว่า <laughs> ผ่านพ้นช่วงฝนชุกๆแล้ว จากนี้ไปก็น่าจะเป็นไปตามธรรมชาติแหละครับ คือ จังหวะที่ทุเรียนของเราจะ ทำงานทั้งระบบรากระบบใบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมีแสงแดดมีน้ำมีอาหารมีลม จบกระบวนเลยครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมีปุ๋ยมีอาหารนั่นเองนะครับ ถือว่า ครบถ้วนตามกระบวนการเจริญเติบโต นี่แหละครับ นี่จะเห็นว่าใบได้แดดนี่เขียวขึ้นมาสวยงามเลยครับ ข้างบนนั้นก็แต่งกิ่ง บ้างประปรายเมื่อวานนี้ครับดูใบครับ ใบที่เราแต่งกิ่งแล้ว อ่าใบที่ อยู่ใต้ ทรงพุ่มนี่ของผมจะไม่ไม่เอาไปที่อื่นนะครับก็จะทิ้งไว้ตรงนี้แหละใต้ทรงพุ่มนี่ แต่เรามีพวกน้ำหมักเข้าไปพด พ่นไปรดไปราดเป็นประจำเดี๋ยวเขาก็จะย่อยธาตุอาหารที่อยู่ในใบของทุเรียนนี่ครับ ใบของทุเรียนเหล่านี้ประกอบไปด้วยธาตุอาหารครบถ้วนทุกอย่างที่ทุเรียนต้องการ แล้วเราก็จะใช้จุลินทรีย์ย่อยธาตุอาหารเหล่านี้คืนกลับสู่ดิน จากดินก็สู่ปลายรากจากปลายรากก็คืนสู่ลำต้นเหมือนเดิม นะครับสสารไม่ได้สูญหายไปจากโลก <laughs> วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ อ่าเป็นแบบรีไซเคิลนะครับ สำหรับผมนี่เสียดายนะครับการที่จะเอาใบทุเรียนไปทิ้งที่อื่นผมคิดว่า ประโยชน์จากใบทุเรียนก็ต้องย้อนกลับคืนสู่ใบทุเรียนเหมือนเดิม นะครับ สารอาหารธาตุอาหารต่างๆที่เราอุตส่าห์ทำมาให้ใบเขียวปี ตัดเสร็จแล้วเราก็ เอามาไว้ที่ใต้ นี่แหละทรงพุ่ม อารากของทุเรียนนี่ชอบนะครับชอบกรณีที่มีใบไม้ใบหญ้ามาปกคลุม แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเช้าวันนี้พบกันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ